วันนี้ สวัสดีครับน้องโอ้โห สีผม โอ้ สัมภาษณ์ได้เลยนะอย่าลืมติดตามนี้นะอยากคุยกับทุกคนเลยเชิญนั่งได้เลย วันนี้มาเท่มากเลยนะ นิดหน่อยเหรอสวัสดีคุณ MC ด้วย โอ้โห วันนี้ MC ของเราด้วยนะ MC ซีของเรา อุ้ย Welcome to TMC Live วันนี้นี่คุณพาเขาเรียกว่าแก๊งคุณมาครบเลย
เป็นครอบครัวผมนะ
เอาครอบครัวเลยโอ้ใช้คำว่าครอบครัว Family
ใช่ครับผม Yes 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 Nice family
Dice Family
แล้วก็มาแค่ไหนไม่พอครับผมมีครอบครัวพี่ไพด้วยครับผม
ว้าว เป็นไง
Yes yes
step การพูด MC วันนี้เขาแบบว่าเก่งขึ้นเยอะมากเลยเนาะตั้งแต่วันแรกๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงบรรยากาศการเป็น MC ซิงเกิลใหม่ของน้องวง
ได้
DICE ที่วันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆในการเขาเรียกว่าอยู่ใน Top 4 ใน Spotify Top Now Hottest of the Month ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเต็มๆพร้อมกับพาน้องๆเล่นเกมกัน
อ่า
เราจะพาให้คุณวุ่นวายสนุกสนานกันในสยามพารากอนแบบนี้เต็มที่ตลอดเกือบ2 ชั่วโมงเลยไปเลยตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้ก่อนจะคุยกันยาวขอเปิดตัวยิ่งใหญ่กันหน่อยได้ไหมเปิดตัววงแล้วก็แนะนำตัวทีละคนแต่พี่ขอแบบนี้ชิดพี่ขอแต่ละคนแบบทำท่าด้วยความที่
ยังไงครับพี่
billionaire เศรษฐีพันล้าน
อ่า
พี่ขอท่าแบบรวยๆเท่ๆหน่อย
อ่า รวยๆเท่ๆได้แล้วผม
หล่อๆรวยๆเท่ๆได้เลย
แนะนำวงก่อนไปพี่วินโอเคสักหน่อย 7 8 9 Let's rock สวัสดีครับพวกเรา
สุดยอดแฟนคลับพวกคุณน่ารักมากเลยนะเอาทีละคนเลยขอท่าหรือหล่อๆ
หล่อๆรวยๆผมว่าเริ่มจากพี่เล็กก่อนแล้วกันนะ
Yes. โอเคเอาละ
ครับผม
สวัสดีครับชีสครับ
สุดยอด
ยอดเลย
ไอ้ มีออกนกด้วยเหรอ ใครคือนกครับ โอเคสวัสดีครับผม Otto ครับ
ปั้นข้าวเหนียว
สวัสดีครับ จีซังครับ
อันนี้โรยเกลืออันนี้โรยเกลือ
เลยเกลือเลยเกลือ มาถึงเวลาแล้ว สวัสดีครับ โอโบครับ
โอเคเสียงสั่นมากเลย
ชีวิตดูพี่ไว้นะน้อง
Look at me.
ถ้าไม่ค่อยมีแต่ตังค์ในบัญชีมีเยอะนะครับ สวัสดีครับเจครับ
ถ้ามีก็แบ่งกันด้วยสิ
ผม
ยังไง
สวัสดีครับพี่มินครับ AKA เฮียกิฮะ
เอาละ สามคนสุดท้ายขอท่าด้วยนะขอมีท่าด้วย
ขอ คือ ถามก่อนว่าอยากได้อะไรไหมครับเดี๋ยวซื้อให้ สวัสดีครับแมดดอคครับ
เพราะว่าวันนี้อยากเป็นพี่นัทครับผม สวัสดีครับผม น้องเฟรม
พี่นัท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 
แอบเขินนิดนึง
สวัสดีครับผมพี่เฟรมครับ ใช่หรือเปล่า
และสุดท้ายฮะ
สวยขนาดนี้
สวัสดีครับอาโปครับ
สุดยอด สบายใจอันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกชีสอะ
ของผมเนี่ย จริงๆ ถ้าแบบตัวเองคิดก็น่าจะเป็นน้องหมาน้องหมา
น้องหมา
เพราะว่ารู้สึกว่าหมาเนี่ยมันจะมีความซนๆนะ และชีสเนี่ยซนเหมือนกันครับผม
อ๋อ มีถ้าเลือกได้เป็นหมาพันธุ์อะไรที่เราชอบเนี่ยชอบ
พันธุ์ชิวาว่าครับ เหมือนในเอ็กเพน
รู้สึกว่าแบบ
ชอบพูด
ใช่ใช่แล้วก็จะเจอตัวเล็กๆแล้วก็ชอบแบบ
เป็นหมาที่ร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
มีสัตว์ที่ยืนอยู่ครับคือ นกกาเหว่าครับ
นกกาเหว่า
ตอนที่ตื่นตอนเช้าเลย
อ๋อ แต่ละคนก็ชอบเก็บหลายอย่างใช่ไหม
ครับ
นกกาเหว่าแปลกเนาะเอาเราล่ะโอ้
ครับผมคือเอาจริงสัตว์ที่ผมจะเลือกเนี่ยผมเพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
เฮ้ย
ใช่เพราะว่าผมอยากให้แบบมันใหม่ผมไม่อยากเป็นไดโนเสาร์แล้วตอนเนี้ย แต่ว่าก็ยังเป็นโลโก้ไดโนเสาร์ได้อยู่นะแต่ว่าวันนี้แล้วกันขอวันนี้วันเดียว
เป็น
ผมคิดวิเคราะห์แล้วเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นฮิปโป เพราะว่า คือรู้สึกว่าเป็นฮิปโปเพราะว่าเคยเห็นแบบ TikTok คือแบบฮิปโปแบบอ้าปากแล้วก็เอาแตงโมใส่ไป
ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่าหลังจากพวกเราผ่านคอนเสิร์ต DICE มาผมกินเยอะมาก
โอ้
ผมว่าเพราะว่าเหมือนช่วงนั้นซ้อมเราซ้อมกันเยอะเนาะน้ำหนักก็ แล้วก็หลังจากคอนเสิร์ตเจ็บตัวปุ๊บ ก็กลับมาเหมือนเดิมเลยกินเยอะมากครับทุกคน
ทุก
วันนี้เป็น
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่า TikTok เขาที่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอัลกอริทึมอ่ะยังไม่เคยเจอฮิปโปเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าคุณน่ารักเหมือนหมูเด้งเลยนะ
โอเคโอเค ดีดีดีคนต่อไปอาจารย์
ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ช
ความหวานครับ ล้อเล่นผมตอบความหวานตรงนี้แหละ
อ้าว
ผมอ่ะเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นแฟนเรียกคือแพนด้าแดง
แดง
ใช่เพราะมันจะมีความแบบ ง่วงๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมว่าน่าจะเหมาะกับผมที่สุดละ
โอ้ ครับผมแพนด้าแดงนะฮะ
แพนด้าแดง
อ่ะคนต่อไปคือมินใช่ไหม
ใช่
ครับ ผม อยากจะเป็นโคอาล่าครับ
โอ้ เพราะอะไรฮะ
รู้สึกว่าได้แบบเกาะกับอะไรแล้วนอนนอนอยู่กับที่
เกาะไม้ไผ่
ใช่ผมชอบนอนกอดหมอนข้างแล้วอยู่กับเตียงมากในช่วงนี้
โอ้
เออเสียงดัง นอนไม่หลับ
เออเอาเมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าโคล่าแล้วต้องมีการกอดบ้างให้เราอ่ะ
ผมว่าเขาโคอาล่าแล้วเดี๋ยวผมมาเป็นแคนการูให้
แคนการู
จิงโจ้จิงโจ้
เออ
หนุ่มออสหนุ่มออส
คิดว่ามันเหมือนกันตรงยังไงอ่ะ
ไม่เหมือนนะพูดไปเรื่อย
อ้าว
เฮ้ยจริงๆเหมือนนะครับเพราะว่าจิงโจ้ออสเตรเลียเนี่ยเขากล้ามบึ้กเนาะ
อ๋อ
เนี่ยคือภายใต้รูปภายใต้เสื้อผ้าเนี้ยเปิดออกมาเนี่ย
แน่น
ไม่มีอะไร
ไม่ลองชู
เหมือน
เออเป็นคนแบบว่าอะไรนะเมื่อกี้นะจิงโจ้
จิงโจ้ฮะ
อันนี้นี่มีท่าด้วย
ติดแอคนิดนึง
อ่า
แบบว่าเป็นน้องหมีใส่แว่น teddy
โอ้
อ๋อ
คือเป็นเปรียบเทียบเพราะว่า ขนหมีอะครับมันนุ่ม นะแบบว่าดูภายนอกเนี่ยน่ากอด
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเท่มากเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ลิงเหรอแต่เราชอบลิงอย่างมากนะ
เอออาจจะ
อันนั้นอาจจะเป็นบางช่วง
มีบ้างมีบ้าง
วันนี้เขาอยากเป็นหมีแทน
อ๋อ
เออ
ลิงลงลิงลง
เป็นลิงทุกวันแล้ว ทุกคนก็เป็นนะครับ
เล่นเยอะจังเลยแก๊งนี้
เราเป็นลิงหมด
ลองมาดูคนสุดท้ายไหมว่าเขามองว่าเขาเป็น
เวอร์ชัน
character
เออ
ของ อะไร
อะไรดีอ่ะ
เอาตัว
ผมรู้ครับเป็นอะไร
เอาลองเดามาก่อน
เป็นคนสวยครับ
อันนี้โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าสัตว์ที่อยากเป็นคือ White Rabbit ครับผม
ไว้นะ กระต่ายขาว ของพี่เก็ตนะ โอเค มากที่สุดครับ เพื่อนเยอะมากเลย
นับ
พี่จะนับถอยหลังนะฮะแล้วชี้พร้อมกันเลย
นับถอยหลังเป็นยังไงครับพี่เซฟ
เป็นแบบว่า1 3โอเคพอได้อยู่นะ
พอได้
พอได้อยู่โอเค
คือ ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้เหมือนกัน
เนี่ยเขาเรียกว่าพอมียิ้มแก้มๆที่แก้มโอเคนะฮะโจทย์ข้อแรกใครอยู่ที่รวยเพื่อนหรือเพื่อนเยอะมากที่สุดครับนับถอยหลังนะฮะ3 2 1ชี้ครับ ตอนนี้เนี่ย VR ช่วยกันเช็คด้วยนะฮะ
เชียร์โปเยอะมาก
ใครเยอะ
ผมเชียร์โปผมเชียร์โป
โอเคระหว่างนี้มีอาโปเยอะนะฮะอาโปเยอะจริง ในขณะที่ Alex ก็เยอะนะสองเสียงเหมือนกัน
สองเสียง
อันนี้เราจิ้มตัวเราเองเลย
ไม่แต่จริงๆพี่ Maddoc ก็เยอะนะ
เอ้ย
ใช่ใช่พี่ชี้อยู่
เข้าใจแต่นี่เขาชี้ที่ตัวเองเลยผมอยากรู้คำตอบ
อ่ะ
ทำไมคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่รวยเพื่อนมากที่สุดเนี่ย
ใช่เหรอโว้ให้คิดดีๆ
อ๋อ
มีได้ทุกคนเลยแต่รอบนี้ต้องเอาเอกฉันท์
ได้ครับ
ดูทรงเนี่ยอโปกับ Alex เท่ากันนะฮะในรอบนี้มีเหตุผลนะฮะอย่างทำไมเขาคิดว่าเขารวยเพื่อน
จริงถ้าสำหรับผมเนี่ยเขาอยู่มศวแล้วแบบว่าเพื่อนเขาเยอะผมก็เห็นว่าแบบเขาแบบมีเพื่อนแบบมากมาย ใช่ไหมครับผม อ้าว
เหมือนไม่มั่นใจอ่ะแล้วทำไมถึงเลือกอโปเมื่อกี้ใครสองสามเสียงนะเลือกอโป
ผมด้วยครับ
ทำไมถึงเลือกอโป
ผมว่าอาโปเนี่ยแบบว่า เข้ากับคนง่ายแล้วก็คุยเก่งครับผมแล้วเพื่อนเยอะ
เลยคิดว่าเพื่อนเยอะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คิดว่าเป็น Alex กับอโปที่เท่ากันนะไปดูโจทย์ที่2ครับคุณมีคำตอบไหมฮะ เฮ้ย ข้างหลังนี้มีคนเรียกชื่อคุณมินนะฮะ
อันนั้นอาจจะเป็นผมช็อตเอง
ลองดูนะคิดในใจครับใคร shot feel เก่งที่สุดถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ชี้เลย นะตอนนี้ Otto เนี่ย2เสียงนะฮะ
แต่ผมเอกสาร
ที่แม่เอกสารนะเอกสารจริง
แม่ดอกหก
ใช่ไหมเราโอ้โหเกือบ6คนนะฮะ
เออ
ทำไมอ่ะขอเหตุผลหน่อยทำไมเขา shot feel เก่ง
คือส่วนใหญ่ที่เขา shot feel เนี่ยมันจะเป็นช็อตตัวเองครับ
ใช่
สมมติว่าเขากำลังจะเล่นมุกอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้อย่างสีเหลือง
yellow
อย่างนี้
ได้เลย
ช็อตตัวเองแบบว่าไม่กล้าเล่นต่อ
ไม่ เมื่อกี้ไม่เหมือน Maddoc เหมือนชีสเลยอะ
มันแล้วแต่จังหวะ
แต่ว่า